ท่านประธานที่เคารพครับ ขณะนี้ เรากำลังจะให้ความเห็นชอบบุคคลที่ควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ภายใต้ข้อตกลง ซึ่งผมต้องขออนุญาตท่านประธานไว้ก่อนนะครับผมจำเป็นต้องเอ่ยชื่อพรรคการเมือง จำเป็นต้องเอ่ยชื่อบุคคล ซึ่งเป็นข้อต้องห้าม ในข้อบังคับแต่เป็นเนื้อหาการอภิปรายผมต้องขออนุญาตท่านประธานก่อน เป็นข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย โดยการทำ ข้อตกลงร่วม นะครับ Memory of Agreement ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ MOA 5 ประการที่สมาชิกได้พูดไปแล้วเผยแพร่ในสื่อแล้ว การเลือก บุคคลหรือให้ความเห็นชอบบุคคลเพื่อจะแต่งตั้งเป็นนายกภายใต้ข้อตกลงนี้ ท่านประธานครับ ในการพิจารณาของสภาแห่งนี้ มีประเด็นพิจารณาอยู่2เรื่องหลักครับ เรื่องที่1คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง เรื่องที่2ครับ กระบวนการซึ่งได้มา ในการนำเสนอบุคคลที่เข้าสู่ตำแหน่ง ผมเน้นประเด็นที่2ครับ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับสภาของเราโดยตรงถ้ากระบวนที่ได้มากระบวนการที่มาไม่ชอบ มันมีผลมากกว่าคุณสมบัติคนที่จะได้รับการเลือกนะครับท่านประธาน ข้อห่วงใยของผมเอง ที่จะกราบเรียนท่านประธานนะครับในฐานะฝ่ายสนับสนุน ท่านศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ ให้ได้รับเลือกจากสภาแห่งนี้นะครับ ได้รับความเห็นชอบจากสภาแห่งนี้ เพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุผลสำคัญนะครับที่ผมบอกว่า ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ สมควรจะได้รับความเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะ ผู้เสนอชื่ออีกคนหนึ่งคือ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกุลเป็นคู่แข่ง ผมจะเน้นประเด็นที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมิสมควรได้รับความเห็นชอบเป็นหลักครับท่านประธานครับ ในกระบวนการที่ได้มาซึ่งบุคคลที่เสนอชื่อในวันนี้ เรื่องแรกสุดผมมีอยู่3ประเด็นหลักๆครับ ประเด็นที่1เรื่องขัดหลักการประชาธิปไตยครับ ประเด็นที่2ขัดรัฐธรรมนูญครับ ประเด็นที่3ผิดข้อกฎหมาย ท่านประธานครับ ประการแรกสุด การที่มีข้อตกลงจากพรรคประชาชน ไปทำข้อตกลงกับ พรรคภูมิใจไทย 5 ข้อ สำคัญที่สุดคือให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย โดยพรรคประชาชนจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลไม่ร่วมรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี จะดำรงตำแหน่งเป็นฝ่ายค้านและเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่ในสภาแห่งนี้ และพรรคภูมิใจไทยเองต้องไม่เป็นลมเสียงข้างมาก มี146ก็ต้อง146อยู่ตลอด ทำไมครับ ข้อตกลงเยี่ยงนี้ จริงอยู่ครับ รัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นได้ แต่หลักการสำคัญ ในระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หลักการพื้นฐานสำคัญที่สุดครับ ปกครองด้วยเสียงข้างมาก เคารพเสียงข้างน้อย Majority rule minority right ท่านประธานครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ แต่ขณะนี้หลักการนี้กำลังจะถูกทำลาย ในสภาแห่งนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งบุคคลหนึ่งคนเพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี แลกคนหนึ่งคนกับหลักการสำคัญของ ประชาธิปไตยนะครับประธาน ท่านประธานครับ การที่ ไปรวมเสียงลักษณะนี้ ทำให้เกิดการปกครองเสียงข้างน้อยและบอกว่าจะควบคุมการปกครองเสียงข้างน้อยโดย พรรคฝ่ายค้าน ใช้สภาแห่งนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านประธานครับ ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านยื่นได้แน่ครับ เพราะท่านมี142เสียง143เสียง1ใน5ยื่นได้แต่ลงมติท่านก็ได้143เสียงไว้วางใจเขาได้เหรอครับ เขามี70เสียงเขามี146เสียง และไม่ได้คุมเขาอย่างไร คุมเขาอย่างไรครับ และที่สำคัญครับท่านประธานครับหลักเสียงข้างมากเสียงข้างมากจากไหนครับจากพี่น้องประชาชนครับ14ล้านเสียงมอบให้พรรคประชาชน1ล้านเสียงมอบให้พรรคภูมิใจไทย14ล้านเสียงเขาบอกว่าเขาต้องการให้ท่านเป็นรัฐบาลเมื่อท่านเป็นไม่ได้ท่านเป็นฝ่ายค้าน แต่ท่านกำลังยก14ล้านเสียงไปให้1ล้านเสียง แล้วบ้านเมืองนี้จะปกครองกันยังไงครับประธานครับ ท่านไม่เคารพ14ล้านเสียง ท่านประธานครับนี่คือการทำลายหลักการสำคัญของ หลักพื้นฐานของประชาธิปไตย และที่สำคัญครับการเปิดช่องแบบนี้ มันจะเป็นการทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในระบบรัฐสภาอย่างสิ้นเชิงที่เป็นอยู่ขณะนี้ ท่านประธานครับ สิ่งที่น่าเศร้าที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากที่มีการ ลงคะแนนถ้าประกาศชื่ออนุทินชาญวีรกูลได้ความเห็นชอบจากสภาแห่งนี้เพื่อ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว นับหนึ่งของการวันสิ้นสุด ของระบบรัฐสภาแห่งนี้ทันที เพราะอะไรครับ นั่นหมายความว่าเรายอมรับอำนาจนอกระบบที่เข้ามาครอบงำชี้นำทุกอย่าง ผมไม่ต้องพูดครับมีการเผยแพร่ในสื่อสาธารณะทั่วไปเลยแม้แต่อดีตกรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาชนเองพรรค ก้าวไกลในอดีตเนี่ยเขายังเขียนออกมาอย่างนี้ เรามาแสดงละครเรามาเป็นตัวประกอบ ในการทำให้อำนาจนอกระบบเข้ามาครอบงำชี้นำพวกเราในสภาทั้ง 496 คนเหรอครับ ถ้ายอม ก็ยอมไปแต่ผมเองไม่ยอมครับ จะสู้ให้ถึงที่สุดทำไรครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับท่านประธานครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดซึ่งขณะนี้ สมาชิกสภาแห่งนี้ได้เข้าชื่อกันครับ ไม่น้อยกว่า1 ใน 10มากกว่า50คน ได้ทำเรื่องผ่านไปยังท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรผมมีเลขที่รับหนังสือ เมื่อ 11:38 น.วันที่5 กันยา นะครับ เลขหนังสือ 14239/2568 เขายื่น ให้ท่านประธานสภายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความชอบในกระบวนการที่เราเลือกนายกรัฐมนตรีหรือให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีวันนี้สิ่งที่เป็นเหตุผลที่อ้างไปนะครับ ผมต้องขอหยิบยกมากราบเรียนท่านประธานสภา เพื่อให้ท่านวินิจฉัย ว่ากระบวนการการเลือกในวันนี้เนี่ย มันควรจะเป็นอย่างไร ท่านประธานครับ ที่น่าห่วงใยที่สุดก็คือว่าการที่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยไปมีข้อตกลงร่วมกันเนี่ย มาดูบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา114ครับท่านประธานครับ มาตรา114ผมขออนุญาตท่านประธานอ่านเพื่อบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ย่อมเป็น ผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ใน ความผูกมัดแห่งอำนาจมอบหมายหรือครอบงำใดๆ ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอำนาจมอบหมายหรือครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ และความผาสุกของพี่น้องประชาชนโดยรวม โดยปราศจาก การขัดกันแห่งผลประโยชน์ ท่านประธานครับ MOA นี้เพื่อประโยชน์ใครครับ เพื่อประโยชน์ของพรรคประชาชนเพื่อประโยชน์ของอนุทินชาญวีรกูลหรือเปล่า ผมไม่ต้องตอบครับ สมาชิกสภาแห่งนี้ตอบได้ ทุกสำนักครับ บอกว่าถ้ามีการยุบสภาเลือกตั้งพรรคไหนคะแนนจะเป็นอันดับหนึ่ง พรรคประชาชนครับ พรรคประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่เป็นประเด็นอะไรเลยครับไม่มีข้อสงสัยเลยว่าทำไมพรรคประชาชนเราถึงต้องเรียกร้องให้มีการยุบสภาเพราะต้องการอำนาจจากประชาชนซึ่งเป็นอำนาจชอบธรรมครับผมไม่ได้ว่าท่านผิดนะครับเป็นอำนาจอันชอบธรรมเลยเพราะอำนาจประชาชนมอบให้แต่การกระทำโดยวิธีการอย่างนี้ เพื่อให้มีการยุบสภาและได้มาซึ่งอำนาจอันชอบธรรมนั้นกระบวนการชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยท่านนายกแพทองธารเพียงแต่พูด ลงโทษถึง ร้ายแรง เพียงแต่พูดยังไม่ได้กระทำเลยนะครับ อันนี้คือเจตนาเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจตรงนั้นชอบทำไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือเมื่อครอบงำชี้นำสมาชิกนะครับมันจะเข้าข่ายเป็นการ ล้มล้าง ระบอบปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามหลักการของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพราะ ท่านไปครอบงำชี้นำให้สมาชิกมากระทำการเพื่อให้ได้มาอำนาจซึ่งอำนาจไม่ชอบธรรม นี่คือคำร้องในหนังสือฉบับนี้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญจะรับไม่รับผมไม่รู้ แต่มีความจำเป็นต้องทักท้วงเพราะว่าเราไม่ให้อยากสภาแห่งนี้กระทำผิดบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มันเป็นหน้าที่เรา ถ้าเราทำผิดกระบวนการแล้วทุกอย่างในประเทศนี้ไม่ต้องมุ่งหวังพึ่งหวังอะไรครับ ประชาชนพึ่งหวังเขาเลือกตัวแทนเข้ามาแต่เรากลับมอบอำนาจนี้ไปให้อำนาจอื่นมาครอบงำและก็ทำเยี่ยงนี้ ท่านประธานที่เคารพ นี่คือสิ่งที่ เป็นหลักการสำคัญสองเรื่องแรก ที่ผมอยากจะกราบเรียน ขัดหลักการประชาธิปไตยรู้เห็นกันอยู่ครับมีสมาชิกอาวุโสพูดไปแล้วด้วย และ ครอบงำตาม11114ท่านประธานครับประการที่3ครับ สิ่งที่ดำเนินการขณะนี้เป็นเหตุให้ ไปดูตามข้อกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา 46 ครับ มาตรา 46 ที่ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ในสิ่งอื่นใด การคาดหวังว่าจะรับเลือกตั้ง ได้รับโอกาสที่ดีขึ้น การดำเนินการให้บุคคลคนหนึ่งซึ่งไม่มีโอกาสเลยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงที่มีอยู่ขณะนี้ได้เป็นนายกและมีข้อตกลงกันอย่างนี้ มันเข้าข่ายไหมครับท่านประธานครับ ผิดมาตรา 46 ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าพรรคการเมืองหรือเปล่า มาตรา 28 มาตรา 29 กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองครับท่านประธาน ครอบงำชี้นำ พรรคภูมิใจไทยไปลง MOA บอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้ พรรคประชาชนบอกพรรคภูมิใจไทยต้องทำอย่างนี้ นี่ชัดแจ้งมากครับท่านไม่ต้องไปเอาพยานหลักฐานจากที่ไหนหรอก บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค ไปชี้นำครอบงำให้พรรคการเมืองดำเนินการตามที่เขาต้องการ เข้าข่ายไหมครับท่านประธาน นี่คือสิ่งที่ผมมีข้อกังวลผมมีเวลาน้อยผมรบกวนเวลาสมาชิกมาเยอะ3ประเด็นหลักนี้อยากจะกราบเรียนท่านประธานครับกระบวนการที่ไม่ชอบเนี่ย ผมอยากให้ท่านประธานพิจารณา ผมเอง เลือกท่านศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษม สมาชิกหลายท่านอาจจะเลือกท่านอนุทินแต่ถ้ามีข้อห่วงใยข้อกังวลอย่างนี้ และเรื่องกำลังดำเนินการอยู่ผมทราบว่า ลงเลขรับแล้วท่านประธานกำลังดำเนินการตามกระบวนการที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ามีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรจะรับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ในวันนี้ควรดำเนินการอย่างไร ท่านประธานครับถ้าผมเป็นท่านประธานผมจะเอาเรื่องนี้มาวินิจฉัย กระบวนการการเลือกอาจจะต้องระงับยับยั้งไว้ก่อนให้สมาชิกอภิปรายให้ถึงที่สุดครับ แล้วรอเรื่องนี้ว่าศาลจะว่าอย่างไร ถ้าศาลไม่รับกลับมาเลือกกันเลยครับลงมติ จบ แต่ถ้าศาลรับมีเหตุ อันเชื่อได้ว่าคำร้องนี่เป็นจริง มันก็เป็นการสมควรที่จะระงับการเลือก บุคคลหรือให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะสมควรรับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนจนกว่ากระบวนการทางศาลรัฐธรรมนูญจะสิ้นสุด ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สภาแห่งนี้พึงกระทำ ไม่ได้ขัดขวางครับ ไม่ได้ขัดขวางผมอยากให้มีนายกรัฐมนตรีเร็วที่สุดเพื่อจะได้เข้ามาดูแลประเทศชาติบ้านเมืองแต่กระบวนการได้มาต้องชอบ ชอบด้วยหลักประชาธิปไตยชอบด้วยหลักของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย คุณสมบัติว่าไปครับสมาชิกท่านหนึ่งจะพูด กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับโดยสรุป ถ้าท่านประธานจะพิจารณานะครับ ผมเองอยากเสนอเลยครับว่าถ้ามันมีกระบวนการการยื่นจริงเนี่ย เราควรจะพิจารณาซึ่งเป็นอำนาจของท่านประธานนะครับ เป็นอำนาจของท่านประธานที่จะ พักประชุมเลื่อนประชุมหรือเลื่อนการลงมติได้ ไม่ต้องมาถามสมาชิกครับ เขาบังคับให้อำนาจท่านไว้แล้วเนี่ยท่านพิจารณาเลยครับแล้วมาแจ้งต่อประชุมแห่งนี้ผมว่าทุกฝ่ายเป็นที่ยอมรับ เมื่อผลปรากฏชัดมาแล้วเราก็มาดำเนินการต่อไปกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ